เหนื่อย ทำงานทีก็เหนื่อยนะเราดูว่าล้างสกปรกก็สกปรก พอดีว่าผ่านมาเนี้ยเจอ Cat Car Wash ที่นี่มันน่าจะล้างได้อยู่นะบอกว่าลองดูลองดูลองมันล้างรถมันก็น่าจะล้างสิ่งของอย่างต่างๆได้เหมือนกันอย่าไปส่งของเขาเนี่ยถ้าเขาเห็นสกปรกอย่างนี้เขาจะทำยังไงดีเนี่ยล้างก่อนดีกว่า ดูข้างในดูทั้งมันสกปรกมากเลยฉีดน้ำฉีดโฟมเพื่อทดสอบความสะอาดเป็นเหรียญก็ได้เป็นธนบัตรก็ได้หรือจะเป็น QR code ก็ได้ ได้ สิ่งสกปรกเริ่มออกแล้วเห็นไหมครับเนี่ยนะครับเห็นไหม อยู่ตรงตลาดนะใกล้ๆตลาดท่าขวาง ครับใครเคยเจอปัญหาแบบผมบ้างไหมข้าวของเครื่องใช้มันสกปรกเราจะไปส่งของไม่มีที่ล้าง เรามันจะมาล้างข้าวของเครื่องใช้พวกนี้ให้มันสะอาดเพื่อให้เกิดลูกค้าเกิดความประทับใจนะครับมาล้างกัน บางแคคาร์วอช นอกจากจะล้างรถได้เราก็ล้างข้าวของเครื่องใช้สิ่งจำเป็นต่างๆในการประกอบอาชีพนะครับดูข้างในดูทั้งมันสกปรกมากเลยเห็นไหมเรามาล้างกันดูเรามาลองดู ขั้นตอนง่ายๆสำหรับการล้างสิ่งของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่เครื่องมือเครื่องใช้ทำมาหากินนะครับเริ่มต้นจากสิ่งแรกคือทำการหยอดเหรียญนะครับอันนี้ นะครับจะมีช่องสำหรับฉีดน้ำฉีดโฟมนะครับเป่าลมประปาอันนี้โดยทั่วไปจะเป็นรถแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ใช้นะครับเราจะใช้ฉีดน้ำฉีดโฟมเพื่อทดสอบความสะอาดกันดูนะครับเครื่องสามารถรับเงินเป็นเหรียญก็ได้เป็นธนบัตรก็ได้หรือจะเป็น QR code ก็ได้อันนี้ผมเติมไว้11 บาทแล้วอันนี้ผมลองหยอดเพิ่มดูนะครับนี่ไงครับเพิ่มอีกบาทเพิ่มเหรียญบาทก็สามารถเติมได้นะครับลองกันดูมาเรามาเริ่มใช้งานกันขั้นตอนแรกผมจะใช้การฉีดน้ำทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนนะครับโดยการกดปุ่มนะครับจะมีไฟสีเขียวขึ้นนะครับลองล้างดูนะครับลองกันดูนะครับนี่ครับผมฉีดด้านในครับ หัวปรับสามารถปรับระดับได้นะครับแล้วแต่เราสะดวกเราชอบแบบไหนนะครับอย่างนี้ก็จะแรงขึ้นนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นป้าย นะครับ ฉีดทำความสะอาดโดยทั่วไปก่อนนะครับทั่วไปก่อน นะครับ เมื่อทำความสะอาดทั่วแล้วนะครับเรากดหยุดก่อนนะครับกดหยุดเพื่อให้จำนวนเงินที่ใช้เรายังคงอยู่เรามาทำความสะอาดขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราฉีดน้ำเสร็จเราก็ทำการฉีดโฟมทำความสะอาดนะครับ นี่ครับดึงออกมาเลย ไม่ได้ นี่ครับ ด้วยเป็นสูตรพิเศษของเรา เมื่อเราทำการฉีดเข้าไปแล้วในตัวของโฟมเองนะครับ มันจะดันสิ่งสกปรกสามารถดันขึ้นมานะครับดันขึ้นมาแล้วเราก็ทำความสะอาดได้ง่ายเพิ่มขึ้น สังเกตดูเนื้อโฟมนะครับ เราจะไม่มีน้ำนี่จะไม่เป็นน้ำจะมีแต่ความละเอียดด้วยเป็นสูตรเข้มข้นของ Catcarwash เองนะครับนะฮะเราสามารถทำได้เลยนะครับ หลังจากที่เราฉีดแล้วเราก็ทำความสะอาดด้วยมืออีกครั้งหนึ่งหยุดไว้ก่อนนี้ครับอย่างนี้นะครับการดึงก็ง่ายนะครับ นะการดึงก็ง่ายทั้งหมดเลย ได้ รถเก็บก็เก็บง่ายนะครับก็เก็บง่าย นะครับ ตัวของโฟมแล้วก็ล้าง ไหน ล้างไปเลยครับจากสภาพเกียร์นะครับสิ่งสกปรกเริ่มออกแล้วเห็นไหมครับเนี่ยนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยสิ่งสกปรกเริ่มออกแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เริ่มออก ล้างให้สะอาด เนี่ยจะล้างข้างนอกข้างใน ค่อยๆล้าง ล้างทั่วไป เนื้อโฟมจะเป็นความ สะอาดดันสิ่งสกปรกเนื้อโฟมจะละเอียดนะครับจะไม่มีน้ำเลยที่นี่ค่อนข้างจะมีคุณภาพดีนะครับ ล้างเองได้ไม่ได้แต่ว่าล้างโฟมดีกว่าจะทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นสะอาดยิ่งขึ้น ในตัวโฟมของเราเนี่ยนะครับจะมีสารบางอย่างที่เคลือบเงาอยู่ โอเค นะครับตรงอื่นเราล้างให้ดูครับนะครับ โอเคหลังจากขั้นตอนเราล้างเสร็จ ครับขั้นตอนต่อไปเหมือนเดิมฉีดน้ำล้างนะครับ เห็นไหมเริ่มสะอาดเอี่ยมอ่องเลย ที่สำคัญดูด้านในครับ before after นะครับ before after สะอาดครับนอกเหนือจากการล้างรถแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เราสามารถเครื่องมือเครื่องใช้หรืออื่นๆล้างได้ตามความประสงค์นะครับผมที่นี่ Catcarwash นี่ลองดูครับ before after สวยเลย ใจแน่นอน เครื่องมือเครื่องใช้ของทำมาหากินต่างๆ มาล้างได้ครับนอกเหนือจากรถ ทุกอย่างได้ทุกอย่างตามความประสงค์ หลังจากล้างเรียบร้อยที่สกปรกที่สุดแล้วจะดี เราก็มีปุ่มน้ำประปาสำหรับทำความสะอาดให้ น้ำแรงสบาย หลังจากที่เราล้างเรียบร้อย สบายใจสะอาดแน่นอนนะครับ มั่นใจเวลาส่งของให้กับลูกค้าแม่ค้าต่างๆ สบายใจครับ สำหรับช็อปที่นี้นะครับ อยู่ตรงตลาดใกล้ๆตลาดท่าขวานะฮะเราก็ยังมีส่วนเพิ่มสำหรับตู้พิเศษสำหรับหนึ่งตู้นะครับ ก็จะมีระบบดูดฝุ่นมีแว็กมีพ่นจางดำนะครับทำให้ผู้ใช้บริการได้ครบถ้วน มากยิ่งขึ้นนะครับ เราสามารถถ้าท่านพบกับปัญหาต่างๆนะครับ เรามีการแก้ปัญหาให้เบื้องต้นโดยการทำการ add ไลน์ครับดูโปรโมชั่นแก้ไขปัญหาสำหรับเกิดขึ้นในหน้างาน ไม่ว่าจะเป็นการเติมเงิน ระบบต่างๆในหน้าตู้เรายินดีแก้ไขให้ครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับลุงดิ่งปักหมุดไว้ให้นะครับสำหรับสาขาตลาดท่าขวาที่นี่ขอบพระคุณครับ